ເລືອກເບິ່ງ ເລືອກເບິ່ງໂຕໃດຫັ້ນ. ເອົາ ເອົາ ເລືອກ ເລືອກ ເລືອກເລີຍ 25,000 25,000. ໝາກໂມກໍໜ່ວຍ 10,000. ເອົາເມືອແລ້ວເອົາເງິນມາສົ່ງແຫຼະ. ສະບາຍດີ FC ມາພົບກັບສາວຢູອີກແລ້ວ. ມື້ນີ້ສາວຢູກໍມາຂາຍໝາກໂມ ແລ້ວກະເສື້ອຜ້າ ຊຸດກິລາ. ໝາກໂມກະ 10 ໝາກໜຶ່ງ ເພາະບໍ່ມີເງິນ ຂາຍຊ່ຳນີ້ກ່ອນ. ໄປດຳນາມາກໍເລີຍເອົາເງິນມາຊື້ໝາກໂມເລາະຂາຍຢູ່ທີ່ບ້ານນາກຽວ. ເອີຍ ເຕັ້ນຢູ່ ນີ້ ເລັວ ງາມບໍ່?
ບໍ່ ຕົວນີ້ງາມ.
ຕົວເລີຍ ໃຫ້ແມ່ເທີຊື້ໃຫ້ເລີຍ. ທີ່ ຕົວເບິ່ງນະທີ່ ບັກງາມໆເນາະ. ໂຕ 25,000. ເອີ ເສື້ອຜ້າ ເສື້ອຜ້າ. ໄປເອີ້ນໝູ່ໄປ ດຽວໝູ່ຢູ່ຫັ້ນ. ໄປເອີ້ນເຂົາມາເລືອກເຄື່ອງໄປ. ເອີ້ນເຂົາມາເລືອກເຄື່ອງ. ໂຕນີ້ກໍງາມເດ້ນີ້ເດ້. ໂຕນີ້ແຮງງາມສີມັນເນາະ.
ໂຕນີ້ໄດ້ງາມ.
ໂຕນັ້ນບໍ່? ໂຕນີ້ເດ້.
ງາມ.
ປ້າ ໝາກໂມສັນນີ້ຈະມີຄົນຊື້ຫຼາຍຢູ່ບໍ່? ໝາກໂມສັນ ມັກສີນີ້ບໍ່? ອີຫຼ້າມັກສີນີ້. ມັນບໍ່ໃຫຍ່ໂພດບໍ່?
ໃຫຍ່.
ໃຫຍ່ບໍ່?
ໂຕນີ້ຈະໃຫຍ່ບໍ່?
ເອີ ໃຫຍ່ພໍດີເລີຍ. ນຸ່ງຄັກ ເສື້ອຜ້າ.
ພໍດີບໍ່ອີບັວນີ້?
ຮະ? ເອີ ພໍດີ. ໄປຫາເອີ້ນເດັກນ້ອຍ ຈັກໜ້ອຍເດັກນ້ອຍເຂົາເລີກໂຮງຮຽນມາ ເຂົາກາຍທາງມາ. ໝາກໂມ ໝາກໂມ ໝາກໂມ. ບໍ່ມີຮ້ານກໍເລີຍຕ້ອງເປັນແບບນີ້ລະຈ້າ. ເບິ່ງ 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 ຮະ? ເຜີຍ ເຜີຍ ຊື້ເສື້ອຈ້າ ຊື້ເສື້ອ ຮະ? ຊື້ເສື້ອຈ້າ ຊື້ໝາກໂມຈ້າ. ເລັວໆ ເລັວໆ ຊ່ວຍໝູ່ ໝູ່ເຈົ້າເດີຈ້າ. ຊ່ວຍໝູ່ອັນນັ້ນເດ້ ໝູ່ອາບນ້ຳນັ້ນເດ້ ເຂົາບໍ່ມາບໍ່? ຮະ? ເອົາແລ້ວເບິ່ງກ່ອນ ເຂົາມາກ່ອນ. ເອົາໄດ້ມາປູກ ເອີ ໄປເອີ້ນ ຊື້ໝາກໂມຊ່ວຍແດ່ ເລັວ ວ້າຍ ໄວມາແຮກມານ.
ฮะ
ว่าขายไม่ใช่
เอ้าเขามาทางผ่านขายแล้วล่ะ บ่มีแนวขาย
บอกไปนี่เด้อ
เออเขามันบ่มีบ่อนว่าง
ให้
ให้เขามาเลือกงดแก๊งเขามาเขาไปเฉย เออให้เขามาเลือกหมอกหมอกหมอกโม่ให้เขามาเลือกเดี๋ยวไปเอิ้นบานะมาบอกแม่มันมาซื้อโม่ไป เดี๋ยวมาอาบน้ำ
อันตังนี่ จะมีกันงามบ่
เบิ่งป้านับก่อนลูก เบิ่งยันเอาเครื่องมาปิดไว้เบิ่งกองก่อน
เอาไก่พี่ไหม
เอ๊ะ นี่ เด้อป้าสินับยันเอาเครื่องมาปิดยันเป็นโทษเขาหนึ่งโต สองโตเบิ่งก่อน สามโต สี่โต ห้าโตมาชื่อมังโมจ้า หกโตหน่วย10,000เจ็ดโต แปดโตเสื้อโตเจ้า5,000เก้าโต
ว่าอาบน้ำกัน
10โตบอกแม่มาซื้อเด้อ 11 12 เออ13 14เป็นโทษของพระเจ้าลูก15 16 7 8 9 20 21 22โอเคเบิ่งฟ้าเสียแบบนี้แบบ เฮ้ยเอาลงนี่เลย ให้เขามาเลือก บ่มีห้าบ่มีแชมพูห้าก็เฮ็ดไปเนี่ย อ่ะ
งามบ่
เอองามตัวนี้พอดีเลย นุ่งใส่บ่นุ่งสวมใส่บ่นุ่ง สวมใส่สวมใส่
นี่บ่
มาแล้วทาง สาวนักศึกษา นี่ตัวนี้จะงาม เออจะได้เลยตัวนี้จะ อย่าให้เพิ่นกายมากตรงนั้นเด้อตรงนั้นเด้อ แกเชื่อบ่ให้
ดาวเชื่อ
เอ้ยมาซื้อเชื่อโตเท่า5,000หนึ่งนี่มาเลือกเบิ่งก็ได้ไป โอ้ยเท่า5,000ไปซื้ออยู่อื่น35,000หนึ่งเร็ว บักลายสีสันมากเดี๋ยวก็มาเลือกเอาเร็ว อันนี้ถือว่าผู้ชายไว้เด็กน้อยขึ้นใหม่ขึ้นมา ซื้อไว้แล้วจะน่อยกับบุญดอง ซื้อไว้ดิ้น
บุญดวงก็ไม่ใช่ดอกใส่เสื้อปกติ
เดี๋ยวนะไปดิ้นบุญกับเลาะ
มีแต่ใส่ลิ้น
เลาะดิ้น เลือกลูกนาง มาขายเต็มที่ละ ไปซื้ออยู่ร้าน35
ใช้ฟ้าชีวิต
อันนั้นละเบ้อ แสนปลายผู้อันนี้มีแต่25,000เนาะ
โอเค
สองตัว50,000เอ้ยมานให้คุณปีแล้ว บอกหมู่มาเลยนางเด้อขอบใจละมาน
เนี่ย
เลย
เราอยากหารู้เลย
เออนั่นแหละขอบใจด้วยละนะขอบใจได้หลายได้แล้วสองตัว50,000ขายเครื่องมื้อนี้มาเร็วมาเบิ่งเครื่องมาเบิ่งเครื่อง มาเร็วเร็วเอิ้นเขามาแล้วตอนนี้ ขายเครื่องนี่ขายเสื้อนี่ตัว25มาเบิ่งก่อน ได้เงินเฮงเงินหมานแล้วเด้ มา <laughs> ไปส่งมาไปจ้ะไปส่งปะเนี่ย ไปส่งไหมจูไปส่ง ตอนนี้ก็ได้ขายเสื้อสองผืนแล้วจ้า มังโม ยัง8หน่วยเพราะว่า2หน่วยเขาจะจองไว้แล้วตอนนี้นะน้องสาวผู้มาซื้อเครื่องแฮกมาให้น่ะลืมโทรศัพท์นี่ แม่อย่างอันนี้ คลิปเพิ่นเปิดไว้วิดีโอเพิ่นเปิดไว้ ลืมแล้วเจ้าหน้าที่จะย่างออกมาเอา มาขายเสื้อผ้าเด้อจ้า อยากซื้อลายอยู่สาวยูบ่มีเงินทุน อันนี้อาศัยเอาเงินดำนารับจ้างก็เลยมา ลงทุน ซื้อมาเลาะขายเบิ่ง มา เอาไว้ลูก
10,000 ธรรมดาไปเอา
ใส่แต่อันนี้เอาเร็วๆสบายขนาดนั้น
ทานอยู่หมดแล้วเจ้าในหมดน้ำนี่
นี่นะ
เออจะไปชวนคนนั้นอยู่ไหน
เฮ้ย
โอ้ยชักเครื่องก็ชัก
ยังมอดบ่เดี๋ยวนี้รีบเท้าซัก
อืม จะไปชวนมันไปตัดลำมันก่อนเนี่ย
เออมื้อนี้เราเวนมื้อที่เวนเจ้า
อืม
เออสองพ่อเลยค่ะ
เมียไปก่อนนะเนี่ย
เอาแม่เอาไปกินชวนอยู่นานไว้มากหนึ่งไว้
เอาไหมล่ะเอาไหม
เอามาหนึ่งไว้
เอาไปปั่นเอ้ยเฮืองกินเด้อ
เอามาเดินกล่าวเร็ว อยากได้เสื้อบ่
เอาตัวนี้บะ
งั้นเลือกเอาตามใจ
เอาตัวนี้บะ ตัวนี้บะ
เอาน่ะอยากได้เสื้อแล้วนะ
เอาตัวไหนเอาตัวนี้บะ
เอาแต่เลยเลือกเลยเลือกเลย
นี่
เร็วๆจ้า
เอาตัวใด เอาตัวนี้เนาะ
เลยได้เชื่อบ่ดำ
ก็ได้
เอา
อยากได้เสื้อแล้วเธออยากได้เสื้อ
ไปปั่นเอ้ยเฮืองกินเด้อเจ้านายจะเอาเงินมาให้
เออเอา
ไปไป
บอกหมู่มาเด้อนางมาเบิ่งเสื้อละเด้อ
ไปเดี๋ยวไปมันเมื่อ
บอกหมู่มาเบิ่งเสื้อ
ไอ้นุ่ม
เอออีล่านุ่งเลยอย่ากายกะหน้ากองได้นุ่งกันละเอ้ย
ถ้าพิษน้ำมันจะไปชวนคุณระเบิด
เออแม่นความเจ้าแม่นล่ะ หมู่ว่าเมื่อแล้วบอกหมู่ เอ้ย ปิดขายไปอีกแล้วได้มากหนึ่งแล้ว ทุกคนตอนนี้สาวยู้ก็ขายมะโมหมดแล้ว ยังเหลือเสื้อผ้า7ตัว7ชิ้น กลับมาบ้านนะเนาะสาวยู้บ่ได้ถ่ายคลิปตอนอยู่ไปเลาะขายบ้านนาเกียว แบตโทรศัพท์หมดก็เลยสากแล้วจึงได้มาถ่ายตอนกลับมาแล้ว <coughs> ยังเหลือเสื้อผ้า7ผืน ส่วนมะโมขายหมด โอเค คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย จบคลิปจ้า